กระแสกระชายมาแรงจริงๆครับทุกผู้ชมฮะวันนี้มาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเป็นกระชายน้ำผึ้งมะนาวเข้มข้นนะฮะวันนี้พูดคุยกับครูส้มนะครับสวัสดีครับครูส้ม
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ครูส้มจริงๆแล้วครูส้มเนี่ยเป็นครูสอนเรื่องของบุคลิกภาพ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเป็นอาจารย์สอนด้านบุคลิกภาพ
ปรับแต่ง อ่า
แล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วยค่ะ
และเป็นนักธุรกิจด้วย
อืม
อืม
ดีเลยครับผม
ครับ แล้วเป็นไงมาไงทำไมถึงมา
ก็
อ่า
จับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ล่ะฮะ
จริงๆก็เจอพิษโควิดเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ
อ
พอืเจอ
อ๋อ
ม
โควิดปุ๊บเราก็จะโดนเก็บกักตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเวลาอยู่ที่บ้านเราทำอะไรฮะ ดูข่าวดูอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็บังเอิญไปดูงานวิจัยของ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
อืม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าการกินกระชายเนี่ยมันดี แต่ว่าเราก็คิดต่อไปอีกว่าเอ๊ะเราควรที่จะ มาทำสูตรน้ำกระชาย
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็เลยบอกสูตรให้กับคนทางหมายถึงว่าไลฟ์สดแล้วก็บอกสูตร
อ๋อ
นะคะ จนคนก็สนใจ
สนใจ
อืมสูตรของครูส้มตอนนั้นที่หมายถึงว่าเราไปศึกษามาจากตำราหรือยังไงฮะ
ค่ะ
คือดูตามคลิปดูอะไรเนี่ยแหละ
สูตรที่ได้
อืม
ค่ะนะคะ
อืม
แล้วก็มาทำพอวันนั้นเนี่ยค่ะ ดังข้ามคืนเลย
โล
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
เหรอ
จากคนติดตาม 9,000 เนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยติดตาม
ครับ
18,000
เพราะสูตรกระชาย
โอ้โห
เพราะสูตรกระชายค่ะ
ของครูส้ม ในสูตรที่ว่าตอนนั้นคืออะไรฮะตอนที่
ค่ะ
น้ำกระชายขวดละ
เอาไปแชร์กัน
25 บาทเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อ่า
คืออย่างนี้ค่ะครูส้มคิดว่าในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หลายคนต้องการที่จะมีรายได้เข้าบ้าน
อืม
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 ใช่ไหมคะ400 500 บาทเนี่ยก็ยังดี
อืม
อืม
สำหรับในยุคที่โควิดแบบนี้แล้วเราก็ต้องเก็บกักตัวอยู่ที่บ้าน
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีไลฟ์สดแจกสูตรสิ
ไลฟ์สดเลย
อืม
อืม
แต่ปรากฏว่ารุ่งขึ้นเฟซถล่ม
และปรากฏว่า
โอ
ทลาย
เอ้อ
ไม่ใช่คำชมนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาโทรเขาไลน์
หลาติดต่อเข้ามา
เขียนติดต่อเข้ามาว่าพูดช้าจังเลย พูดมากจังเลย
เออ อ๋อ
อ้าว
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 อ๋อไอ้
กลายเป็นอย่างนั้น
ที่คอมเมนต์เข้ามา
ใช่ไป
เออ
ปรากฏว่าเราก็เลยคิดต่อว่าแสดงว่าเขาสนใจ
อืม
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 ค่ะ
เขาสนใจในสูตรเขาไม่อยากฟังเราพูดแล้ว
อืม
อ่า
อ่า
แต่เขาอยากจะรู้ว่าเอ๊ะวิธีทำเนี่ยมันทำยังไง
อืม
คือเพราะคนสนใจแล้วมีความรู้สึกว่ากระชายในตอนเนี้ยถ้าทำเองได้ถ้าเขาเรียกอะไรนะ
อืม
สร้างรายได้ให้ครอบครัวด้วย
หา สามารถที่จะทำได้อย่างดีเลยก็เลยต่อยอดเลยใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ เลยต่อยอด
ยังไงฮะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยครูส้มก็เลยไปคิดว่าเอ๊ะทำยังไงน้ำกระชายเนี่ยมันจะทำให้อยู่ได้นานนะคะ
อืม
มันก็เลยมาถึงไอ้สูตรน้ำกระชายเนี่ยสูตรเข้มข้นตัวเนี้ย
คำว่าอยู่ได้นานก็คือทรงยังคงคุณค่าทางโภชนาการ
นะคะ ยังคงคุณค่าของสารอาหารนะคะ
อืม
ตัวนี้เราเข้าโรงงานผลิตเลยค่ะเป็นโรงงาน
อ๋อ
ค่ะ
ผลิตที่ได้มาตรฐาน
ครับ
นะคะมีอย.มี GMP
อืม
ฮาลาลหมดนะคะแล้วก็
ครับอันนี้คืออะไรฮะครูส้มที่ครูส้มถือ
ตัวนี้ค่ะเป็นกระชายขาวน้ำผึ้งมะนาว
อืม
สำหรับชงดื่ม
อืม
ค่ะ
บางท่านไม่ชอบดื่มเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
อาจจะชงดื่มกับน้ำอุ่นๆ
อ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำผึ้งมะนาวนี่ก็มีประโยชน์แน่นอนอยู่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ก็แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ากระชายขาวตัวนี้ก็
ฮิตมาก
มีประโยชน์
อ่า
ยอด
ใช่
ฮิตมาก
ฮิตมากแล้วก็ สามารถที่จะยับยั้งเชื้อโควิดได้ด้วยไวรัสโควิด
ไวรัส เออแล้วสาร
นะ
ค่ะ
สำคัญ2ชนิดอันนี้พูดถึงตามงานวิจัยของมหิดลที่เขาบอกว่าในกระชายขาวมันจะมีสารสำคัญอยู่2ชนิดที่
ครับ
ค่ะ
มันไปยับยั้งการ
ใช
ยับยั้ง
โต
่
อืม
ค่ะ
ของโควิดได้ในตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ
พอทำแบบอ๋อยังมีอยู่
อื
ยังมีอยู่นะคะในกรรมวิธีการผลิตเนี่ยเรายังทรงคุณค่าสารอาหารตัวนี้ไว้อยู่ด้วยแล้วที่สำคัญ
ม ครับ
อืม
ของเราเนี่ยนะคะชงดื่ม
อืม
มันก็จะผ่านตั้งแต่ช่องปาก
อ๋อ
ลำคอลำไส้กระเพาะใช่
อืม
อืม
อ่า
ไหมคะ
ค่ะ
แล้วสารสำคัญในกระชายขาวอะค่ะ
อืม
มันจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรีย
อืม
ยับยั้งไวรัส
ครับ
อืม
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันแล้วก็ได้ยินงานวิจัยกันมาขออนุญาตนิดนึงนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยครูส้ม
ใช่ ใช่ค่ะ
ลองดูไหม
ก็จะ
เออเออเออ
มาชงให้เราได้ดื่มกันเลย
อ่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
เป็นกระชายขาวที่มีนี่ด้วยครับผมชอบมากเจอทุกวันเลย
อืม อะไรฮะ
ฮันนี่
อ่า
ท่านนี้
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้ง
ที่รัก
นี่นะคะ
อืม
อุ้ย
น้ำผึ้ง
ขวดขวดแบบไม่ต้องเอาช้อนตักด้วยอะ
ฮันนี่ออเหรอ
ใช่
คุณ
อ๋อนี่
ค่ะ
เทได้เลย
นี่นี่เออ
โอ
อยากจะนำเสนอ
้
เป็นแบบเข้มข้นเลย
มากๆเลยขวดที่แบบว่าแค่ขวดนี้ก็ผลิตภัณฑ์นี้แพ็กเกจจิ้งนี่
แพ็กเกจแบบ
อืม
น่าซื้อมากนะคะ
น่าซื้อดีมาก
เราทานครั้งหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวใช้ดูเนื้อ
ลองดูนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ชิม
อ๋อชิมจากนี้ได้เลยเออเออ
ลองดูนะครับ
นะคะวิธีการทานเนี่ยทานได้หลายอย่างนะคะ
ปื๊ด คือเนื้อจะออก
เราจะอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
โอ
ออกเหมือนแบบ
เนื้อเข้ม
้
เข้มข้นเข้มข้นหน่อยใช่ไหม
ข้นแบบนี้เลยนะคะ
อ่ะคุณเป้
ให้คุณเป้ดีกว่าเป็นผู้โชคดีในการชิมช้อนนี้
ฮะกินอย่างนี้เลยฮะ
เออ
ไม่แล้วจริงๆเรากินสดหรือว่าเรายังไงฮะ
ใช่ค่ะ มีวิธีการ2แบบค่ะเราจะทานแบบนี้ก็ได้แล้ว
อืม อืม
ครับ
ดื่มน้ำตาม
อ๋อ ขออนุญาต
ก็ได้
หรือ
เอาเลยนะฮะ
นะคะเดี๋ยวให้คุณเป้ชิมก่อน
ลองนะฮะ
ค่ะ
บอกด้วยค่ะเป็นไงคะ
อืม
อืม
ดีไหม
มันกระชายนำมาเลยนะ
มันกระชายใช่ใช่กลิ่น
กระชายน้ำผึ้ง
แล้วก็มี
กระชาย
มะนาว
น้ำผึ้งมะนาว
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะ
โอ้แต่เป็นกระชายที่เข้มข้นจริงๆนะ
เข้มข้นใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่
หรือจะผสม
สมมติว่าเราจะชงกับ
ยังไงฮะ
โอ้
น้ำดื่มนะคะชงกับน้ำอุ่นเราก็จะอย่างนี้ใส่
อืมอืมอืม
อ่า
สักหนึ่งหรือสองช้อน
ช้อนชา
หนึ่งและหรือสองช้อนชานะคะ
โอ
อ๋อ้
ขึ้น
แต่
โอ้ดูแบบ
อยู่กับ นี่
เข้มข้น
เข้มข้นมาก
ดูเข้มข้น
จริงๆเข้มข้น
เข้มข้นเข้ม
เข้มข้นมาก
มาก
เข้มข้น
ข้น
จริงๆดูสิ
เข้มข้นมากๆขึ้นอยู่กับความต้องการความเข้มข้นของเรานั่นแหละนะคะชอบ
ขออนุญาตผมก็ช่วยช่วยด้วยได้ไหมแล้ว
อืม
ได้
อ่า
ก็ใส่ลงไปเลยใช่ไหมฮะ
เลยค่ะได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมสนใจ วันเนี้ยครูส้มมาระหว่างที่รอคุณเอกเดี๋ยวชิมนะฮะโปรโมชั่นเรายังไงบ้าง
อ่า
คน
ครูส้ม
อยากให้ดูนะคะโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ
อืม
สำหรับเซตนี้จริงๆมูลค่าทั้งเซตเนี่ย
อืม
3,010 บาทนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืมอืม
แต่วันนี้สำหรับคนที่โทรมา50 สายแรกใช่ไหมคะ
ครับ
ในรายการ The People Show
อืม
รับเซตนี้ไปเลยค่ะในมูลค่า 1,000 ในราคา
900 บาท
1,900 บาท
อ๋อ
อ๋อจากปกติราคาเต็มเนี่ย3,010 บาท
3,010 บาท
วันนี้เฉพาะรายการเราเท่านั้นนะครับ รับไปเลย 1,900 บาท แล้วเซตหนึ่งนี่ทั้งหมดนี้นะครับ
อืม
ทุกท่านฮะทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างฮะ
ทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะจะมีน้ำผึ้ง2 ขวดนะคะแล้วก็น้ำผึ้งมะนาวขวดใหญ่3
อืม อืม
ขวดนะคะแล้วที่สำคัญท่านจะได้กระปุกเนี่ยค่ะก็คือกระชายขาวน้ำผึ้งมะนาวสูตรเข้มข้น
อืม
อืมอืมอืม
2 กระปุกนะคะแล้วก็ยังมีน้ำผึ้งมะนาวซึ่งเอาไว้พกพาได้
ค่ะ อ
อ๋อ
ื
นะคะ
ม
ครับทานได้นานไหมฮะไอตัวเนี้ยฮะ
ค่ะ เป็นเดือนเลยค่ะ
โอ
เป็นเดือนเพราะว่าเราใช้
นะคะแล้วก็
้
น้อย
ที่สำคัญอายุของเขาเนี่ยนะคะสามารถเก็บไว้ประมาณ5ปี
อืม
อืม
นะคะ
อ่ะคุณเอกลองดื่มดูเฮ้ย
นะ
คุณเอก
คือตรงเนี้ยผมได้กลิ่นกระชายขาวแบบโอ้โหเข้มข้นมากนี่เลยครับ
สีเหมือนน้ำกระชายเลย
อ่
เออ
ขออนุญาตนะ
า
ใช่
ฮะ
สีเป็นน้ำกระชายเลยท่านผู้ชม
ค่ะ ก็เซตหนึ่งนะคะมี
อืม
12 ขวดแบบนี้
ดื่มง่าย
อืม
นะคะ
นะครับ
ก็ในราคา 1,900 บาทค่ะ ซึ่งก็ลดพิเศษมาเลยนะจากราคา
อืมอืม
ครับ
3,010 บาทค่ะ สามารถโทรไปได้นะคะ
อืม
ที่หมายเลข 02 ค่ะ 641 6555 หรือ 099 298 7464 ค่ะ หรือจะไปที่
ค่ะ
Line แอด
ค่ะ
ครู
ครู
รายแอด
แอด
ส้ม
ส้ม
ครูส้ม
ครูส้ม
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
นะครับ รีบโทรเลยนะครับผมเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะหรือจะติดตามกันที่ Facebook นะคะยิ่งสวยยิ่งสุขเพจยิ่งสวยยิ่งสุขนะคะ
ครับ โอเค
อืม
ค่ะ
นะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณส้มครับขอบคุณนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ะ
หมดเวลาแล้วครับสำหรับ
ะ
The People Show ของเราเดี๋ยวเสาร์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ